สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกุม เราก็จะดูที่ดาวใหญ่ๆที่จะย้ายกันนะคะ ก็จะมีดาวพฤหัสบดี ดาวพระราหู ดาวเสาร์ที่จะย้าย ราศีกันนะคะ ส่วนดาวเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าในรายเดือน แล้วเขาย้ายไปอยู่ตำแหน่ง ตำแหน่งไหนเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือดูรายเดือน แต่ภาพใหญ่ๆเนี่ยดูดาวใหญ่ๆที่เขาย้ายกันก่อนค่ะ แล้วก็ถือว่าโอกาสนี้เราถือเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คือในปีที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยที่ผ่านมาถ้าใครพบกับสิ่งที่ไม่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และครอบครัว เรื่องสุขภาพ ขอให้ทิ้งไว้ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้หมด พอปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นใหม่ ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ทำไปทีละขั้นตอน ทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ให้ใช้ความพยายาม ความวิริยะสหะ ขยัน อดทนให้เต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ แต่ก็จะบอกว่า การประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนประสบความสำเร็จเร็ว บางคนประสบความสำเร็จช้า ก็อยู่ในที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเหมือนกัน ก็ขออวยพรให้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยจงมีความสุขความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก และครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ และสิ่งที่ เป็น และสิ่งที่สำคัญที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ย อย่าลืมเรื่องการทำบุญกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี การดูแลบุพการี สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่ช่วยพลิกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้นะคะ จะบอกว่าการทำบุญเนี่ย บุญกุศลเนี่ยอยู่รอบตัวเราหมด แต่เราจะหยิบยกอันไหนขึ้นมาทำล่ะ อันนี้คือดูของแต่ละคนเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรา อืม แค่ช่วยเหลือคนอื่น การเป็นจิตอาสา ก็นี่ก็เป็นการทำความดีเหมือนกัน ความดีเนี่ยทำไว้เถอะค่ะ สะสมกับตัวคุณเองเนี่ย ความดีก็จะอยู่กับตัวคุณ ไม่ต้องท้อ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะ ความดีที่คุณทำไว้เนี่ย จะเกิดผลให้กับตัวคุณเอง แต่จะเกิดในรูปแบบไหนของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราดูว่าในภาพรวมสองปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้าง เราอ่ะจะเริ่มต้นที่ดาวพระราหูก่อน นะคะ ดาวพระราหูคุณน่ะ อ่า อยู่ในเรือนของ การเงินคุณ จะอยู่ เอ่อ วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ห้า พฤษภาคม ตัวคุณน่ะ ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ แสดงว่าช่วงระยะเวลาในกรอบระยะเวลานี้ คุณยังสามารถ หารายได้ ได้อยู่ แล้วก็ยังมีช่องทางที่จะสร้างรายได้กับตัวเองเหมือนกัน แต่ทีนี้ว่าแต่ละคนจะสร้างกันในแบบไหนก็ต้องไปดูนะคะ เพราะว่าบริบทการใช้ชีวิตของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันแน่นอน ชาวราศีกุมต้องไปดูนะนะ พอวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูคุณย้ายมาอยู่ในเรือน คือกลับมาอยู่มาเรือนตัวคุณเองอะ ตนุมาอยู่เรือนตนุ พออยู่เรือนตนุปุ๊บ ได้ตำแหน่งเกษตรในทางโหราศาสตร์เนี่ย เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยจะเป็นตัวของตัวเอง จะทำอะไรตามใจตัวเอง หรือตามอารมณ์ของตัวเองก็ได้ บางคนน่ะ พระราหูเนี่ยทางโหราศาสตร์เขาหมายว่า รุ่มหลงให้ทาย เอ่อ มัวเมารุ่มหลงให้ทายพระราหู พอพระราหู กุมลัคนาคุณเองเนี่ยนะ คุณนึงต้องบอกว่าบางทีอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะไปรุ่มหลงอะไรง่ายๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ทีนี้การรุ่มหลงของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะ ว่าจะไปรุ่มหลงรุ่มหลงในเรื่องอะไร อย่างเป็นพระราหูเนี่ยมันอาจจะเรื่องของบางคนอาจจะเรื่องไปทางสายมูก็ได้ มันก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อ พระราหูก็เป็นของเป็น เป็นเงาอย่างเงี้ย บางคนสนใจเรื่องสายมูเอง หรือพวก เอ่อ เครื่องรางของขลังต่างๆก็ได้นะคะ หรือบางคนน่ะก็อาจจะเป็นการโกรธง่าย หายเร็วก็ได้ และระวังเรื่องหูเบา อย่าเชื่ออะไรคนง่ายดาย ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าแต่ละคนน่ะ ในชีวิตคุณน่ะ ไป เอ่อ ทำอะไรไหม เอ่อ ในปี ในปี สองพันสิบแปด ก็ต้องไปดูนะคะ ว่าเป็นของเรื่องอะไรกัน เพราะว่าพระราหูอ่ะจะอยู่ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด อยู่เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง นะก็ลองฝากนิดนึง สำหรับคนที่ เอ่อ ถ้ารุ่มหลงในเรื่องของการทำงาน โอเค อันนี้ดี แล้วก็ขอให้ขยันอดทนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งดีๆกับตัวคุณเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปรุ่มหลงในสิ่งที่ อืม พวก เขาเรียกอะไร สิ่งที่มอมเมาอย่างพวกเหล้าสุรา หรือการพนัน อันเนี้ย นะบอกว่ามันไม่ดี มันก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ แต่ทุกคนน่ะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะไป เอ่อ ประกอบ กับการดำเนินชีวิตของตัวเองนะคะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการหูเบา อย่าเชื่อคนง่ายด้วย อันนี้ต้องฝากไว้นิดนึง ทีนี้เราดูที่ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยวันที่หนึ่งมกราถึงสิบสามพฤษภานะคะ ปีหกแปดเนี่ย ดาวสี่คุณยังอยู่ในเรือนของพันธุ เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของการเงินกระพะ ก็มองว่าตัวคุณน่ะ การเงินคุณเนี่ยยังต้องไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณเอง หรือช่วยเหลือคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือบางคนมีการไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินที่ทำงานต่างๆ หรือมีการรีโนเวทบ้านเกิดขึ้น มีการซ่อมรถบ้านเกิดขึ้นก็ได้ ดาวสี่เองเป็นดาวเจ้าเรือนอภะ เขาบอกว่าบางคนน่ะจะเป็นผู้นำโชคลาภมาสู่ครอบครัวก็ได้นะคะ คือขยันหาเงินหาทองหาอะไรเนี่ยเข้าบ้านต่างๆก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ใครที่เคยดูแลบุปการีมาเนี่ยนักคิดว่าสิ่งที่คุณดูแล มันจะเกิดผลตอบแทนให้คุณนะ แต่จะเกิดผลตอบแทนในรูปแบบไหนเนี่ยก็ต้องดูของแต่ละคนเหมือนกัน หรือบางคนเนี่ย จะได้สิ่งที่งอกเงยจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ก็ต้องดูว่าสิ่งงอกเงยของเราคืออะไร บางคนอาจจะมีบ้านมีที่ดินให้เขาเช่า อ่ะ มันก็มีเรื่องของค่าเช่าเกิดขึ้นใช่ไหมคะ นี่ต้องไปดูนะ หรือบางคนมันเป็นลักษณะแบบที่ดินตัวเองอะ อยู่ติดแม่น้ำ ที่ดินงอกเพิ่มขึ้น มีเนื้อที่ดินเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือบางคนไปขุดเจาะเจออะไรล่ะ สิ่งต่างๆอ่ะ มันก็แล้วแต่ หรือบางคนก็อาจจะมีการไปปลูกอะไร สิ่งงอกเงยจากสิ่งที่มีอยู่ ต้นมงต้นไม้เจริญเติบโตผลผลิตก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องเอาไปเขาเรียกว่าไปปรับเรื่องของการดำเนินชีวิตของแต่ละคนนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ พอวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีคุณเองอ่ะ ย้ายไปอยู่เรือนปุตตะ การเงินคุณไปอยู่ปุตตะ ราภะคุณก็ไปอยู่ปุตตะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ ดาวสี่ดวงเนี้ย ได้ตำแหน่งประเกษตรในทางโหราศาสตร์ เราก็มองเลยว่า ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมปี หกแปด ไปเนี่ย ดาวสี่อยู่ในราศีมิถุนเนี่ยของคุณนะ เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ในหนึ่งปีเนี้ย การเงินคุณน่ะจะหมดไปกับเรื่องอะไร หมดไปกับบุตรบริวารก็ได้ค่ะ หรือ เอ่อ เรื่องโปรเจกต์ต่างๆ การเดินทางใกล้ๆเกิดขึ้นได้ มีการเดินทางบ่อยอะไรเงี้ย ก็หมดไปตรงนั้น หรือจะหมดไปกับพวก เอ่อ สัตว์เลี้ยง การซื้อของให้สัตว์เลี้ยงก็ได้ การดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเอง คือก็ต้องมาดูว่า หน้างานของเรามีสัตว์เลี้ยงไหม เออ ต้อง ต้องดูประกอบด้วยนะ เออ ถ้าไม่มีก็ไม่เกี่ยว มันก็จะไปหมดเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีเนี้ย ถ้าหมดเนี่ยน้ามองว่าอาจจะหมดไป พอประมาณ คนอาจจะไม่ได้หมดเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดาวซีเองเนี่ยเป็นประในทางโหราศาสตร์ ประก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าในทางโหราศาสตร์ก็ คือไม่สมบูรณ์แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แต่อีกอะว่าจะหมดมากหมดน้อยก็ต้องดูว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะ ดาวพฤหัสบดีคุณน่ะได้ตำแหน่งอะไรอีก ก็ต้องมาประกอบอันนี้ด้วย และทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเองเป็นดาวเจริญราภะอยู่ในปุตตะเขาบอกว่าคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค จากโครงการจากงานของคุณเอง หรือมีการขยับขยาย เอ่อ ที่ทำงานสาขาอะไรกันแต่ละคน หรือบางคนน่ะลูกตัวเองเองลูกตัวคุณน่ะอาจจะสร้างความปลาบปลื้มใจให้ทุกคนก็ได้ เขาอาจจะมีการแข่งขันอะไรก็อาจจะได้รางวัลมาเล็กๆน้อยๆหรือได้รางวัลที่แบบไม่ได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้าอะไรก็ได้ ก็คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องดูว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้อีกมุมนึงเนี่ย อ่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ตอนที่ ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงเนี้ย ดาวพฤหัสบดีเองยังพักองศาอยู่นะ สามตุลาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด นะก็บอกว่าของใครอะไรที่มีเรื่องกับการเรื่องบ้าน เรื่องการซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ย การดำเนินการต่างๆอ่ะ มันอาจจะช้าไปหน่อย แต่เดี๋ยวมันก็จะเป็นอะไรเข้าโหมดปกติเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรนะ มันก็เรื่องบ้านเรื่องที่ทำงานของแต่ละคนนะคะ หรือการเงินที่คุณจะไปเอ่อ จะไปช่วยเหลือคนอื่นเขาช่วยเหลือคนในครอบครัวเนี่ยบางทีมันอาจจะล่าช้าไปหน่อย ก็ต้องบอกให้คนที่บ้านคุณเองใจเย็นหน่อยรอหน่อย มันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่ นัดจะช่วยเหลือเขาก็ได้ มาการ เลื่อนนัดออกไปหรือการเงินที่คุณจะได้มามันอาจจะมีการช้าเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแต่คนนะ ทีนี้ ในอีกมุมหนึ่งเนี่ย ทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีเองอ่ะเป็นดาวตัวแทนเกี่ยวเรื่องของ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีความงามโชคลาภ แล้วก็เรื่องการทำบุญกุศลของแต่ละคน ตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายนะมองว่าถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นคนทำความดีช่วยเหลือคนอื่นเยอะเนี่ยมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับในคนในครอบครัวคุณเองหรือเกิดในเรื่องของอะไรอะที่บ้านที่ดินที่ทำงานต่างๆก็ได้ แต่ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย เรา ทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบผิดกฎหมายผิดข้อบังคับมันก็จะเป็นเรื่องของ อ่า ปัญหาอุปสรรคได้ที่นี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแก้ไขกันได้สามารถให้ความช่วยเหลือให้ให้คำแนะนำก็ได้นะคะคือก็ต้องดูตรงจุดนี้ด้วยนะ ตอนที่ดาวพันธุอยู่ใช่ไหมคะอ่าแต่พอพันธุย้ายไปเรือนปุตตะมันก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ มันก็จะต่อเนื่องมาเรื่องอะไร ถ้าเราทำดีพอเราไปดาวที่ไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันก็อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า ก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับ ตัวบุตรหลานคุณเองก็ได้หรือเกิดขึ้นในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆคุณเองก็ได้แต่ถ้าที่ผ่านมาเรา ทำอะไรที่ไม่ถูกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ มันก็จะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ว่าเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ยนะมองว่าคุณน่ะยังได้รับความช่วยเหลือ มีคนจะให้คำแนะนำ มีคนให้ความช่วยเหลือกับคุณเอง เพราะอะไร ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็อยู่ในเรือนพุธ ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ก็เลยว่ามีคนให้ความช่วยเหลือ อันนี้คือก็ต้องดูนะคะ เพราะว่าอันนี้คือตั้งแต่วันที่ห้า เอ้ย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ตรงนี้ หนึ่งปี แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ กี่เดือน ประมาณ สี่ เดือนนิดๆ ที่อยู่ตำแหน่งพันธุของคุณนะคะ อันนี้คือต้องดูแล้วไป ไปแค่ไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของแต่ละคนด้วย เพราะว่าอย่าลืมนะ ชาวราศีกุมแต่ละท่านเนี่ย การดำเนินชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ มันมีอะไรแตกต่างกันอีกนะ แล้วก็ในเรื่องของพื้นชะตาเดิมอีกเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เราที่ดาวเสาร์บ้าง เห็นไหมคะ ดาวเสาร์คุณน่ะ เป็นดาวเจริญวินาศเนี่ย ยังกุมลัคนาคุณอยู่นะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราจนถึงที่ สิบเก้า พฤษภาคม วินาศกุมรัก ก็ในมุมบวกอะ ตัวคุณน่ะยังเป็นที่ต้องการของคนใกล้ตัวคุณเอง หรือ อ่า จะมีคนมาปรึกษาปัญหากับตัวคุณ แต่บางคนก็อาจจะมีเรื่องของ อืม การงานอะไรก็ได้ที่มีปัญหาที่มันซับซ้อนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ หรือบางคนนะต้องการอยู่คนเดียว ค่อนข้างจะมีโรคส่วนตัวสูง ต้องการบางทีอาจจะอยู่อยากอยู่เงียบๆ คือเจอก็ได้ว่าเจอคนนู้นคนนี้วุ่นวายกับเรามาก แล้วก็อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเหมือนกัน แต่ถ้าในมุมลบเนี่ยเป็นปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไร ถ้าบางคนใครมีปัญหาแล้วคุณคิดปัญหาอยู่คนเดียว หาทางออกกันไม่ได้เนี่ยนะบอกเลยว่าไปปรึกษาคนใกล้ตัว บางทีอ่ะถ้าเขาจะว่าหรือคุณคุณก็ต้องยอม แต่เขามีวิธีที่จะให้ให้การแก้ไขคุณตรงเนี้ย อันนี้คือต้องดูแต่ละคนเลยนะ ว่าแต่ละคนเป็นเรื่องปัญหาอะไร บางคนอาจจะเรื่องการงานเอง หรือเรื่องของสุขภาพก็ได้ หรือเรื่องการเงินก็ได้ ใช่ไหมคะ และพอวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่เรื่องการเงินของคุณ อยู่สองปีครึ่ง สองปีครึ่งเนี่ย วินาศอยู่ในกระดุมพระ เรามองในมุมบวกกันนะ บางทีคุณน่ะอาจจะมีคน อ่า บางคนก็ได้นะ สภาพการเงินไม่คล่องตัว ติดขัดก็จะมีคนใกล้ตัวมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีการเงินรับๆเข้ามาก็ได้ หรือบางคนมีเงินรับๆอยู่แล้วเนี่ย ถ้าคุณหมุนเงินไม่ทัน คุณก็อาจจะไปนำเงินก้อนนี้ออกมาใช้ก็ได้ แต่ในทางในมุมลบเนี่ย เป็นปัญหาอุปสรรคโรคภัย เช่นอะไรอ่ะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณแหละ มาชวนคุณลงทุนทำอะไร อ่ะ ทีนี้ มาชวนคุณลงทุนทำอะไรปุ๊บ คุณต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่า พระราหูเนี่ย อยู่ สิบสาม พฤษภาใช่ไหมคะ ย้ายอยู่ตรงนี้ สิบสาม พฤษภา ปีครึ่ง พอ สิบเก้า พฤษภา ดาวเสาร์ย้ายไปตรงนี้ปุ๊บ อ่า มีคนใกล้ตัวคุณชวนคุณลงทุน อย่าหูเบา อย่าเชื่ออะไรคนง่าย ไตร่ตรองให้ดีๆ เนี่ย ดวงดาวสามารถบอกคุณได้ไหมคะ มันก็มีประโยชน์ไหม เรารู้อะไรล่วงหน้าแล้ว เราต้องวางแผน รู้จักการวางแผนให้ดี ถ้ามีใครมาชวนคุณลงทุนอะไรอะ ต่อให้เป็นญาติพี่น้อง ทุกคนนะบางทีปฏิเสธไม่ได้หรอก อ่า ปฏิเสธไม่ได้ เราก็ไปเช็คก่อนว่ามีการลงทุนแบบนี้ไหม อ่า ถ้ามีก็ทำ ก็คุณจะลงทุนก็ลงไป แต่คุณต้องทำอะไรที่เป็นสัญญา เป็นลายลักษณ์อักษรว่าลงทุนไปแล้ว ผลประกอบการกำไรเป็นยังไง ขาดทุนเป็นยังไง จะแบ่งกันยังไง จะได้มีปัญหาตามมา นะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยอาจจะมีการก็เรียกว่ามีคนมากู้ยืมเงินคุณเอง คุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า การกู้ยืมเงินของคุณน่ะ ถ้าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน คุณอยู่ในเป็นคนที่ฐานะดี มีกระตัง คุณให้เขาได้ คุณให้เขาเถอะพันสองพัน ถ้าคุณไม่เสียดายนะ แต่ในกรณีที่คุณอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ หรือ บางทีอ่ะ มันเป็นญาติ คือเป็นญาติพี่น้องเราเอง บางทีมันก็ปฏิเสธยากใช่ไหมคะ มันก็จะมีความแบบไม่สบายใจ เดี๋ยวเขาจะว่าเราว่างูนี่ คุณก็ช่วยเหลือเท่าที่มันสามารถช่วยเหลือได้ สมมุติว่าเขามาช่วยขอความช่วยเหลือคุณ เอ่อ มายืมเงินคุณสักพันสองพัน แต่คุณ เงินคุณมีจำกัด สมมติคุณมีเงินไม่มีเงินสักห้าพัน คุณก็ช่วยเขาสักพันหนึ่งก็ได้ ถ้าคุณไม่คิดว่าจะเอาคืนนะ ถือว่าเป็นญาติพี่น้องก่อน คุณก็ให้เขาไปเลยพันหนึ่ง มันจะได้มีปัญหาตามมา ไม่ต้องมานั่งทวงเงินกันตลอดนะคะ ต้องดูนะ ทีนี้ ก็ต้องระมัดระวังที่บอก พอวินาศไปอยู่กรุมพระเงี้ย มันก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำเสียเงินก็ได้ ก็ต้องดูกันดีๆ นะเลยบอกว่า ในเมื่อ ตอนที่ดาวพระราหูยังไม่ย้ายน่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ช่วงนี้คุณยังหาเงินได้ใช่ไหมคะ เออ คุณหาเงินได้ นะจะบอกว่าให้เก็บเงินเอาไว้ ไม่ต้องไปบอกใคร ว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ อย่างน้อยถ้าคุณมีเงิน เก็บเงียบๆ ไม่บอกใครเลยเนี่ย มันก็จะสบายใจ พอเวลาดาวเสาร์ย้ายไปอยู่เรือนกรุมพระปุ๊บ อย่างน้อยเรามีเงินเก็บที่ไม่มีคนรู้ละ ส่วนหนึ่งละ เราก็ยังชื่นใจหน่อย แต่ถ้าบางคนเนี่ย ถ้าคุณไม่เก็บเงินนะบอกเลยเลยว่า มันก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ อะไรที่คุณ พอดาวเสาร์ตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมไปเนี่ย สองปีครึ่งนะ ดาวเสาร์อยู่เรือนกระดุมพระเนี่ย มันก็มีความทุกข์ใจ มีความ เรียกว่า เอ่อ มีความอึดอัดใจเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน นะก็ต้องบอกตรงนี้ว่าเรารู้แล้วนี่ ดาวเสาร์จะย้ายเมื่อไหร่ อยู่ระยะเวลาเท่าไหร่ ในสองปีครึ่ง ควรควบคุมค่าใช้จ่ายดีๆ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อ แล้วก็ใช้เงินเท่าที่จำเป็น จะได้ไม่ต้องไปกู้ในระบบนอกระบบบัตรเครดิต มันจะได้มีปัญหาตามมา นี่นี่ก็ต้องไปบริหารจัดการกันเองนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ อ่ะ งั้นก็ว่าไป ทีนี้เรามาดูดาวดวงหนึ่ง ดาวมฤตยูเนี่ย น้ามองอย่างนี้ว่าดาวมฤตยูเป็นตัวแปรสำคัญอีกดวงหนึ่งนะ เพราะอะไร มฤตยูเป็นเรื่องของการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งที่ไม่คาดคิด โรคภัย ภัยธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับ สิ่งต่างๆที่กล่าวถึงเนี่ย จะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดีเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำกุศลของแต่ละคนด้วย ทีนี้มฤตยูอยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่ตำแหน่งพันธุของคุณเนี่ย เขาอยู่ตรงนี้มันเป็นเจ็ดปี แต่ทีเนี้ยมันก็ผ่านมาปีนิดๆ ก็เหลือประมาณหกปี นี่ประมาณเกือบหกปีเนี่ย น้ามองว่าที่เป็นตัวแปรสำคัญเพราะอะไร ถ้าเราเปรียบเทียบมฤตยูเนี่ย เหมือนระเบิดลูกหนึ่ง สมมตินะคะ ถ้าระเบิดไปตกอยู่ตำแหน่งอะไรเนี่ย ตำแหน่งนั้นระเบิดไม่ทำงาน ตำแหน่งนั้นของคุณน่ะ จะไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้น แต่ถ้าระเบิดลูกนี้ ตกลงไป ถ้าทำงาน ก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้น จะมาก จะน้อยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนไม่ได้เป็นอะไรเลย บางคนอาจจะเจ็บมากก็ได้ บางคนอาจจะเจ็บน้อยก็ได้ แต่ของคุณเป็นเรื่องอะไร เรื่องพันธุ คุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานของคุณเอง เอ้ย โทษค่ะ ในเรื่องของบ้านเรือนคุณ รถยนต์ที่ดินอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้มันก็จะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าพลิกจากเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องดีได้ก็คือเรื่องบุญกุศลที่นาบอกแล้วแหละ นั่นแหละ บุญน่ะยังไงอ่ะสามารถช่วยเหลือตรงจุดนี้ได้เหมือนกันนะ หรือว่าไม่ว่ายังไงอย่าขาดเรื่องการทำบุญ แต่บางคนว่า เออ คือค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่มีเงินที่จะไปทำบุญ ไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทำบุญก็ได้ บุญกุศลน่ะ มันก็เรื่อง คือมันอยู่รอบตัวเราแหละ เราอะจะหยิบยกอันไหนขึ้นมาก็ได้ การคิดดีพูดดีทำดีนี่ก็เป็นบุญเหมือนกัน แม้กระทั่งการคุณอยู่กับพ่อคุณแม่คุณนะ คุณดูแลพ่อแม่คุณนะ หาข้าวหาปลา หาอยู่หายาให้ท่านทาน นั่นก็คือพูดจาดีๆ เหมือนกัน เป็นบุญเหมือนกันหมด แม้กระทั่งการสวดมนต์ การนั่งสมาธิก็คือบุญ นั่นถึงบอกว่าบุญกุศลเนี่ย อย่างน้อยอ่ะ เป็นฐานที่ เอ่อ จะช่วยเหลือพวกคุณ เวลาคุณเกิดปัญหาตรงนี้ เกิดปัญหาอะไรก็ตาม บุญเนี่ยจะไปช่วยเหลือคุณ แต่ทุกคนก็ต้องไปสังเกตเองนะ ว่าช่วยเหลือในเรื่องแบบไหน บางคนน่ะ พูดง่ายๆเลยว่าบางคนน่ะ ถ้าติดขัดปัญหาเรื่องอะไรเนี่ย อย่างเช่นเรื่องการเงินเนี่ย บางทีเขาจะมีคนมาช่วยเหลือเขาเรื่องการเงิน หรือบางคนน่ะ อยู่ดีๆ เอ่อ ไปเสี่ยงโชคดันถูกลอตเตอรี่ นั่นถึงบอกว่าบุญกุศลน่ะ ย้ำเลยว่ายังสำคัญอยู่ ก็สำหรับภาพรวมของชาวราศีกุมภ์ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไปเจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ